ประวัติณเดชน์ คุกิมิยะ ณเดชน์ คุกิมิยะมีชื่อเดิมว่าชลทิศยอดประทุม ชื่อเล่นคือแบรี่ เขาเกิดเมื่อวันอังคารที่ 17 ธันวาคม 2534 ที่จังหวัดขอนแก่น ณเดชน์เติบโตและอาศัยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นกับคุณแม่สุดารัตน์ คุกิมิยะ คุณแม่บุญธรรมชาวอีสานเชื้อสายจีน ผู้มีศักดิ์เป็นป้า และคุณพ่อบุญธรรมชาวญี่ปุ่นชื่อโยชิโอะ คุกิมิยะ ส่วนคุณพ่อบังเกิดเกล้านั้นเป็นชาวออสเตรีย และคุณแม่เป็นน้องสาวแท้ๆของคุณแม่สุดารัตน์นั่นเอง ณเดชน์เป็นคนที่ชื่นชอบการฟังเพลงและเล่นดนตรีอย่างหลากหลายค่ะ เช่นกีตาร์ อูคูเลเล่ โดยเมื่อว่างจากการถ่ายทำละครเขามักจะนำอูคูเลเล่และแบนโจมาเล่นอยู่บ่อยๆ สมัยที่เรียนมัธยม เขากับเพื่อนๆได้รวมกลุ่มตั้งวงดนตรีเพื่อแสดงในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนด้วยนะคะ ชื่อวง DX ค่ะ ณเดชน์เรียนโรงเรียนอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลพิมานเด็ก ต่อชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนมหาไทยศึกษาชาย จนกระทั่งป.5 ได้ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนขอนแก่นวิเทศศึกษาจังหวัดขอนแก่น จนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระหว่างศึกษาได้เป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งขันหลายครั้ง เมื่อเข้าสู่ระดับอุดมศึกษา ณเดชน์ได้คัดเลือกเข้าศึกษาต่อในคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล หลักสูตรนานาชาติ แต่ไม่ผ่านการสอบคัดเลือก เขาจึงได้เลือกเรียนสาขาใหม่ในมหาวิทยาลัยเอกชน เนื่องจากขณะที่ศึกษาอยู่ชั้นม.4 เขาเริ่มสนใจการผลิตภาพยนตร์สั้น รายการโทรทัศน์ จึงต้องการเรียนรู้การทำงานเบื้องหลัง เช่น การกำกับการแสดง เกี่ยวกับการถ่ายภาพนิ่ง เขาจึงเลือกเข้าศึกษาต่อในสาขาวิชาการภาพยนตร์และวีดิทัศน์ วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ปัจจุบันณเดชน์กำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโท วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ณเดชน์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี 2551 โดยผู้จัดการนักแสดงอย่างเอ สุภชัยศรีวิจิตร โดยก่อนหน้านั้นเอ สุภชัยได้รู้จักกับอาจารย์ของณเดชน์ รวมทั้งเคยเห็นภาพณเดชน์จากอินเทอร์เน็ตมาบ้าง แต่เนื่องจากณเดชน์ยังมีอายุเพียงแค่ 15 ปี และกำลังศึกษาอยู่ชั้นม.4 เขาใช้เวลาในการฝึกบุคลิกภาพ ความสามารถต่างๆด้านการแสดงเป็นเวลา 2 ปี ก่อนที่จะพาเข้าสู่การทำงานในวงการบันเทิงเมื่อเขาเป็นนักแสดงในสังกัดของเอ สุภชัยแล้ว ณเดชน์จึงเริ่มงานด้านการเดินแบบเป็นครั้งแรก ในงานการกุศลของศูนย์ศิลปาชีพบางไทรที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ หลังจากนั้นก็เริ่มมีผลงานงานถ่ายแบบกับนิตยสารหลายฉบับ โดยครั้งแรกที่ทำงานในวงการบันเทิง ณเดชน์มีอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นค่ะ และผลงานแรกที่ปรากฏแพร่ภาพทางโทรทัศน์ คือภาพยนตร์โฆษณาหมากฝรั่งคู่กับอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนั่นเองค่ะ ต่อมาในปี 2552 ทางช่อง 3 ได้มีการคัดเลือกนักแสดงขึ้น โดยณเดชน์ผ่านการคัดเลือกให้เข้ามาเป็นนักแสดงหน้าใหม่ เพื่อร่วมแสดงในละครโทรทัศน์เรื่องเงารักลวงใจเป็นเรื่องแรก และในปี 2553 ได้มีผลงานละครที่สร้างชื่อเสียงก็คือดวงใจอัคนี เกมร้ายเกมรัก ความนิยมจากการแสดงละครโทรทัศน์ส่งผลให้ณเดชน์ได้เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาหลายชิ้น จนโพสต์ทูเดย์บอกว่าณเดชน์คือแชมป์พรีเซนเตอร์ค่ะ รวมไปถึงชื่อเสียงของเขาในการแสดงละครคู่กับยาย่าอุรัสยาทำให้ทั้งสองเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันในโฆษณาต่างๆมากมาย จนกระทั่งถูกเรียกให้เป็นคู่ขวัญคู่จิ้น ในปี 2554 ถึง 2555 ณเดชน์ได้รับเลือกจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้เป็นทูตพระพุทธศาสนาวิสาขบูชานานาชาติ ซึ่งผลงานหลากหลายประเภทที่ทำไว้ทำให้หลายคนตั้งฉายาให้เขาว่า Mister Everywhere ด้วยเหตุผลของหนังสือพิมพ์มาจากการที่ประชาชนสามารถพบเห็นณเดชน์ตามแหล่งสื่อต่างๆอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิกิพีเดียด้วยนะคะ